ครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุดครับสำหรับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับผมชุดนี้ถือว่าเป็นชุดเพื่ออนาคตครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการอยากมีชุดเครื่องเสียงออกงานครับผมแนะนำครับเอาชุดนี้ไปลองใช้ก่อนครับหรือเป็นมือใหม่หัดขับมือใหม่อยากมีเครื่องเสียงผมบอกเลยว่าชุดนี้จบทุกระนูแน่นอนครับไม่ว่าเป็นขุมพลังเบสไหมครับเบสแล้วก็จัด สิบแปด นิ้วไปให้ด้วยครับผมไม่ต้องไปลังเลครับไม่ต้องไปเล่น สิบสอง นิ้วต้องเล่น สิบห้า นิ้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเครื่องเสียงใส่บ้านจบครับผมแนะนำเป็น สิบแปด นิ้วเริ่มต้นเลยครับจบแน่นอนถึงแม้จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งครับแต่เราได้ สิบแปด นิ้วไปครับมีงบอีกแล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้อีกครับผมสำหรับ สิบแปด นิ้วของเราครับผมครับต่อมาเสียงกลางครับ นี่ครับเราก็จัดตัว เอ บี สิบสอง ให้ครับผมทำไมต้องเป็น เอ บี สิบสอง ครับเพราะว่าต้องการให้ลูกค้าจบทั้ง สิบแปด จบทั้งกลางกลางแล้วก็เป็น สิบสอง นิ้วตัวใหญ่ครับผมครับเวลานอกพื้นที่ครับตอบสนองความถี่ได้ดีแน่ไม่ต้องกลัวคงกลัวขาดครับแหลมก็ยังเป็นแหลมตัวใหญ่ครับได้ความดังที่แรงมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับไม่จำเป็นต้องเป็นลำโพงเล็กครับลำโพงเล็กข้อดีคือครับหนึ่งพกพาง่ายฟังในบ้านสะอาดแต่ลำโพงใหญ่แบบนี้ครับฟังในบ้านก็ได้ยกนอกบ้านก็ได้ครับได้ทั้งสองงานสำหรับในชุดนี้ชุดเดียวครับผมทีนี้มือใหม่ครับนี่ครับก็ได้ Power Mix ไปหนึ่งตัวครับผม Power Mix นี้ก็ฟังก์ชันครบทุกอย่างเหมือนกันครับไม่ว่าเป็นฟังก์ชัน อี คิว ฟังก์ชัน Bluetooth ฟังก์ชัน Mix Echo มีในตัวนี้หมดทุกอย่างครับมือใหม่เอาตัวนี้ไปลองใช้ดูก่อนลองปรับดูก่อนลองเล่นดูก่อนลองให้มันพังดูก่อนครับเราจะรู้ว่าเครื่องเสียงเป็นยังไงครับผมครับทีนี้ครับตู้ก็มีหลายสูตรครับไม่ว่าเป็นตู้เบสครับมีหลายสูตรอย่างตู้ ดับเบิลยู ตัวนี้ผมเรียกใช้ครับรูปลักษณ์เสียงก็ออกจะนุ่มลึกเหมาะสำหรับใครที่ชอบโทนหวานๆฟังแบบง่ายๆแนะนำ W ครับผมและใครต้องการโทนแข็งก็เป็นเทอร์โบครับผมตู้มันก็มีหลายสูตรนะครับผมอยู่ที่เราเลือกก่อนซื้อครับเราต้องดูก่อนว่าเราชอบแนวไหนครับชอบแนวนุ่มแนวกระแทกแนวฟังสบายๆครับแต่ละตู้มันมีจุดเด่นและจุดบอดของมันนะครับผมสำหรับเสียตู้เบสของเราครับผม
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวมีอำเภอบ่เอาเด้อบางกำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกว่าต้องมาหยอกอายมีพันยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผมันเป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ ใจบ้างลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเป่าไปป่าเมียมาเย้ เสือ เสือ เฮีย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  เย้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 
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับฟังเสียงไปแล้วครับผมครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าครับเหมาะสำหรับใครที่เหน็ดเหนื่อยเลื่อยล้าจากงานครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับนั่งฟังเพลงที่ชิลกินเบียร์ผ่อนคลายสบายอารมณ์ครับสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่าตอบโจทย์ด้วยครับผมแล้วก็เป็นชุดใหญ่พอสมควรซื้อแล้วจบเบสสิบแปดนิ้วกลางสิบสองนิ้ว power mix หนึ่งตัวครับชุดนี้เราจัดพิเศษครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมด้วยแถมไม้สายไปด้วยหนึ่งตัวไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมคุณครับผม